วิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บายครูอุค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทบทวนกันในเรื่องเหตุการณ์สำคัญสมัยรัชกาลที่ 5 กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ นักเรียนเรียนรู้เหตุการณ์สำคัญในสมัยรัชกาลที่ 5 ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ วันนี้ครูมีคลิปวิดีโอที่จะมาทบทวนในเรื่องของรัชกาลที่ 5 ไปดูกันเลย
หลังจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ภายหลังออกทอดพระเนตรสุริยุปราคา จึงได้มีการปรึกษาเรื่องการถวายสิริราชสมบัติแด่พระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ ซึ่งในที่ประชุมนั้นประกอบด้วย พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และพระสงฆ์ โดยพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงเทเวศวชรินทร์ ได้เสนอสมเด็จลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมขุนพินิจประชานาถ พระราชโอรสองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งในที่ประชุมนั้นมีความเห็นพ้องเป็นเอกฉันท์ ดังนั้นพระองค์จึงได้รับการทูลเชิญให้ขึ้นครองราชสมบัติต่อสมเด็จพระราชบิดา ในขณะนั้นพระองค์มีพระชนมายุเพียง 15 พรรษา จึงได้แต่งตั้งสมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุนนาค เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จนกว่าพระองค์จะมีพระชนมพรรษาครบ 20 พรรษา โดยทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งแรก เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2411 โดยได้รับการเฉลิมพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุฬาลงกรณ์เกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช 2413 มีการขุดคลองสวัสดิ์เปรมประชากร ปัจจุบันเรียกว่าคลองเปรมประชากร โดยมีพระยาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุนนาค เป็นผู้อำนวยการขุด และพระยาสุริยวงศ์ไวยวัฒน์หรือวอนบุนนาค เป็นแม่กองขุด แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2415 นับเป็นคลองแรกที่ขุดขึ้นในรัชกาลที่ 5 โดยมีวัตถุประสงค์ในการขุดคือ เพื่ออำนวยความสะดวกและความรวดเร็วในการสัญจรทางน้ำและการค้าขายระหว่างกรุงเทพมหานคร กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเปิดพื้นที่บริเวณสองฝั่งคลอง ซึ่งเป็นป่าให้เป็นที่อยู่อาศัย และทำการเพาะปลูก และในปีเดียวกันนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนประเทศเพื่อนบ้านเป็นครั้งแรก ทรงเลือกที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปในประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง คือ ประเทศสิงคโปร์และประเทศชวา ด้วยทรงต้องการเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านในแถบอินโดจีน และเพื่อเรียนรู้การปกครอง เนื่องด้วยทั้งสองประเทศนี้ต่างก็เป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2415 ทรงเสด็จเยือนประเทศเพื่อนบ้านอีกสองประเทศคือ ประเทศอินเดียและประเทศพม่า เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จไปประเทศอินเดียนั้น ทรงได้รับการถวายพระบรมสารีริกธาตุและพันพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยาอินเดีย เพื่อนำกลับมาปลูกในประเทศไทย ทั้งนี้เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสมากขึ้น เมื่อพระองค์มีพระชนมายุครบ 20 พรรษาแล้ว เมื่อวันที่ 15 กันยา พุทธศักราช 2416 จึงผนวชเป็นพระภิกษุ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วเสด็จไปประทับณวัดบวรนิเวศวิหารเป็นเวลา 15 วัน หลังจากทรงลาสิกขาแล้ว ได้มีการจัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สองขึ้น เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2416 ทรงได้รับการเฉลิมพระปรมาภิไธยในครั้งนี้ว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2416 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์เพื่อจัดวางหลักเกณฑ์ ระบบการจัดเก็บภาษีอากร ให้เป็นระเบียบแบบแผน ควบคุมเจ้าหน้าที่ภาษีอากร ให้จัดส่งเงินรายได้แผ่นดินให้ตรงตามกำหนดเวลา ถ้าผู้ใดละเมิดระเบียบแบบแผนการจัดส่งเงินภาษีอากร จะถูกลงโทษอย่างเฉียบขาด ในปีพุทธศักราช 2417 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งสภาที่ปรึกษาขึ้นมาสองสภาได้แก่ สภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และสภาที่ปรึกษาในพระองค์ และทรงตั้งขุนนางระดับพญา 12 นายเป็น Council Law ให้มีอำนาจขัดขวางหรือคัดค้านพระราชดำริได้ และทรงตั้งพระราชวงศานุวงศ์ 13 พระองค์ และขุนนางอีก 36 นาย ช่วยถวายความคิดเห็นหรือเป็นคณะกรรมการดำเนินการต่างๆ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทย เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2417 ทรงแก้พิกัดค่าตัวทาสใหม่ โดยให้ลดค่าตัวทาสลงตั้งแต่อายุ 8 ขวบ จนกระทั่งหมดค่าตัวเมื่ออายุ 20 ปี และเมื่ออายุได้ 21 ปี ผู้นั้นก็จะเป็นอิสระ ทั้งนี้มีผลกับทาสที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2411 เป็นต้นมา และห้ามมิให้มีการซื้อขายบุคคลที่มีอายุมากกว่า 20 ปีเป็นทาสอีก เมื่อถึงพุทธศักราช 2448 ก็ทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาส รศ. 124 ให้ลูกทาสทุกคนเป็นไทย เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2448 ส่วนทาสประเภทอื่นที่มิใช่ทาสในเรือนเบี้ย ทรงให้ลดค่าตัวลงเดือนละ 4 บาท นับตั้งแต่เดือนเมษา พุทธศักราช 2448 เป็นต้นไป นอกจากนี้ยังมีบทบัญญัติปกป้องมิให้คนที่เป็นไทแล้วกลับไปเป็นทาสอีก และเมื่อทาสจะเปลี่ยนเจ้าเงินใหม่ ห้ามมิให้ขึ้นค่าตัว เมื่อพุทธศักราช 2418 กรมกลาโหมดำเนินการสร้างทางโทรเลขสายแรก จากกรุงเทพมหานครไปปากน้ำ โดยวางสายเคเบิลใต้น้ำ ต่อออกไปจนถึงกระโจนไฟ นอกสันดอนปากแม่น้ำเจ้าพระยา รวมระยะทาง 45 กิโลเมตร เพื่อใช้ในการส่งข่าวสารทางราชการเป็นหลัก และในปัจจุบันมีการยกเลิกบริการโทรเลขแล้ว ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2551 เวลา 20 นาฬิกา ในปีพุทธศักราช 2424 โทรศัพท์ได้ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยสมเด็จพระราชปิตุลาบรมวงศาภิมุข ภาณุรังสีสว่างวงศ์ เจ้ากรมกลาโหมในสมัยนั้น ได้ทรงดำรินำวิทยาการด้านการสื่อสารด้วยโทรศัพท์นำมาใช้เป็นครั้งแรก โดยทดลองนำเครื่องโทรศัพท์มาติดตั้งที่กรุงเทพมหานคร และที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในเบื้องต้น เพื่อใช้แจ้งข่าวเรือเข้าออกที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการให้ทางกรุงเทพทราบ ในปีพุทธศักราช 2423 เจ้าหมื่นเสมอใจ ราชหัวเมืองมหาดเล็กเวรสิทธิ์ ได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายคำแนะนำให้เปิดบริการไปรษณีย์ขึ้นในประเทศไทย โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงมีพระราชดำริเห็นชอบ จึงแต่งตั้งให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมหลวงภาณุพันธุวงศ์วรเดช ผู้ทรงมีประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดส่งหนังสือพิมพ์รายวัน ข่าวราชการ ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการกรมไปรษณีย์ เมื่อสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ได้ทรงวางโครงการ และเตรียมการไว้พร้อมเพื่อจะเปิดบริการไปรษณีย์ได้แล้ว ก็ได้ประกาศเปิดรับฝากจดหมายหรือหนังสือ เป็นการทดลองในเขตพระนครและธนบุรีขึ้น เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2426 ส่วนการปฏิรูปการศึกษามีผลจากการปฏิรูปโดยการเลิกทาสทำให้ในปีพุทธศักราช 2432 ทาสเป็นไทยทั้งหมด แต่เมื่อเป็นไทยแล้วนั้นทำให้คนไทยส่วนใหญ่ขาดความรู้ความสามารถ จึงเปิดให้ประชาชนชาวบ้านธรรมดาเรียนหนังสือได้ ซึ่งแต่ก่อนนั้นจะมีเฉพาะลูกขุนนางในวังเท่านั้นที่เรียนหนังสือได้ ในปีพุทธศักราช 2427 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงริเริ่มให้มีโรงเรียนแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นโรงเรียนสามัญชน ชื่อว่าโรงเรียนวัดมหันพาราม เป็นโรงเรียนเอกชนแห่งแรก และนอกจากนั้นยังทรงสนับสนุนให้บาทหลวงสอนศาสนาคริสต์เปิดโรงเรียนสอนหนังสือได้อีกด้วย และในปีเดียวกันนั้น เจ้าหมื่นไวยวรนาถเจิม แสงชูโต เป็นบุคคลแรกที่นำเอาไฟฟ้าเข้ามาใช้ในประเทศไทย โดยจ่ายไฟฟ้าให้กับพระบรมมหาราชวัง ณ ที่นั่งจักรีมหาปราสาทและท้องพระโรง ซึ่งเดินเครื่องเป็นทางการตรงกับวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2427 ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกด้วย ในปีพุทธศักราช 2429 กิจการรถไฟได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อมีการอนุมัติสัมปทานแก่บริษัทชาวเดนมาร์กให้สร้างทางรถไฟขึ้นจากกรุงเทพมหานครถึงสมุทรปราการ รวมเป็นระยะทางทั้งสิ้น 21 กิโลเมตร หลังจากนั้นในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2433 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงจัดตั้งกรมรถไฟหลวงขึ้น สังกัดกระทรวงโยธาธิการ ครั้นเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2439 พระองค์จึงเสด็จทรงประกอบพระราชพิธี เปิดการเดินรถไฟระหว่างกรุงเทพมหานครและอยุธยา รวมเป็นระยะทางทั้งสิ้น 71 กิโลเมตร ซึ่งต่อมาทางการได้ถือเอาวันนี้เป็นวันสถาปนากิจการรถไฟหลวง ในปีพุทธศักราช 2417 เกิดเหตุการณ์บาดหมางกันขึ้น ระหว่างพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ วังหน้าในรัชกาลที่ 5 จนถึงกับกรมพระราชวังบวร ต้องเสด็จไปประทับณสถานกงสุลอังกฤษ ทำให้ประเทศมหาอำนาจอย่างอังกฤษ ถือโอกาสนี้เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในประเทศ โดยเสนอให้มีการแบ่งแผ่นดินการปกครอง ระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับกรมพระราชวังหลวงบวรสถานมงคล แต่เหตุการณ์มิได้บานปลายจนถึงกับต้องทำตามข้อเสนอของตัวแทนอังกฤษ เพราะทั้งสองฝ่ายสามารถประนีประนอมกันได้ เหตุการณ์จึงกลับมาปกติ ดังนั้น ภายหลังจากที่กรมพระราชวังหลวงบวรวิชัยชาญสิ้นพระชนม์ พระองค์จึงโปรดเกล้าให้ยกเลิกตำแหน่งอุปราชวังหน้าขึ้นทันที ในปีพุทธศักราช 2429 และในวันที่ 2 ธันวา พุทธศักราช 2431 ธนาคารพาณิชย์เริ่มมีขึ้นในประเทศไทยครั้งแรก โดยชาวอังกฤษได้เข้ามาเปิดสาขาธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ขึ้นในประเทศไทย ซึ่งเน้นการให้บริการด้านการค้าระหว่างประเทศ จนกระทั่งพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยทรงดำริให้มีการจัดตั้งธนาคารพาณิชย์แห่งแรกของไทยขึ้น คือ บริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2449 และได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ เมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2482 การยกเลิกระบบจตุสดมในปีพุทธศักราช 2431 ที่มีการปกครองแบบ เวียน วัง คลัง นา โดยมีเสนาบดีคุมอยู่ 3 เขตพื้นที่ใหญ่ๆ คือ สมุหกลาโหม คุมฝั่งเหนือและอีสาน สมุหนายก คุมฝั่งกลางและใต้ และกรมท่า คุมฝั่งตะวันออก โดยให้เกิดความเป็นธรรมและมีการทำงานที่ไม่ซ้ำซ้อน มีมาตรฐานเดียวกัน โดยให้ตั้งกรมตามหน้าที่ตามแบบอย่างประเทศตะวันตก รวม 12 กรม และทดลองทำงานให้เป็นเวลาเช่นเดียวกับประเทศตะวันตก คือ ใช้เวลาทำงาน 8:30 น.ถึง 4 โมงเย็น ให้มีการรับส่งหนังสือ และมีการบริหารงานบุคคล ในวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2435 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศตั้งกระทรวงขึ้นอย่างเป็นทางการ 12 กระทรวงตามแบบประเทศตะวันตก ซึ่งเป็นการปฏิรูประบบการบริหารราชการส่วนกลางขึ้นอันประกอบด้วย 1. กระทรวงมหาดไทย รับผิดชอบงานโดยสมุหนายก ดูแลกิจการพลเรือนทั้งหมด และบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือและชายทะเลตะวันออก 2. กระทรวงนครบาล รับผิดชอบกิจการในพระนคร 3. กระทรวงโยธาธิการ รับผิดชอบการก่อสร้าง 4. กระทรวงธรรมการ ดูแลศาสนาและการศึกษา 5. กระทรวงเกษตรพาณิชยการ รับผิดชอบงานที่ในปัจจุบันเป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงพาณิชย์ 6. กระทรวงยุติธรรม ดูแลเรื่องตุลาการ 7. กระทรวงมรุธาธร ดูแลเครื่องราชูปโภคของพระมหากษัตริย์ 8. กระทรวงยุทธนาธิการ รับผิดชอบปฏิบัติการทางทหารสมัยใหม่ตามแบบยุโรป 9. กระทรวงพระคลังสมบัติ รับผิดชอบงานที่ในปัจจุบันเป็นของกระทรวงการคลัง 10. กระทรวงการต่างประเทศหรือกรมท่า รับผิดชอบการต่างประเทศ 11. กระทรวงกลาโหม รับผิดชอบกิจการทางทหารและบังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายใต้ 12. กระทรวงวัง รับผิดชอบกิจการพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2435 เจ้าพระยาราชาสยามานุกูลกิจ หรือโลลังยัตมิง นักการทูตและนักการเมืองชาวเบลเยียม ได้เข้ารับราชการในราชอาณาจักรสยาม ในฐานะที่ปรึกษาราชการแผ่นดินทั่วไป และนับเป็นผู้มีคุณาปการต่อการพัฒนาระบบศาลยุติธรรมของสยาม การสร้างทางรถไฟสายแรกของไทย โดยทางรถไฟของไทยนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ทางรถไฟของรัฐ และทางรถไฟของราษฎร์ ทางรถไฟของรัฐหมายถึง ทางรถไฟที่รัฐบาลเป็นเจ้าของและลงทุนสร้าง ส่วนทางรถไฟของราษฎร์เป็นของบริษัทเอกชนต่างประเทศ ที่ได้รับการสัมปทานจากรัฐ ทางรถไฟราชสายแรกในไทยนั้น เป็นของบริษัทเอกชนเดนมาร์กที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2434 เป็นทางรถไฟระหว่างกรุงเทพไปยังจังหวัดสมุทรปราการ รวมระยะทางทั้งสิ้น 21 กิโลเมตร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จไปทำพิธีแซะหน้าดินเป็นปฐมฤกษ์ของการสร้างทางรถไฟสายแรกในไทย เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2434 และทางรถไฟสายนี้เปิดให้บริการแก่ประชาชนเมื่อพุทธศักราช 2436 ส่วนทางรถไฟของรัฐ หรือทางรถไฟหลวงสายแรก คือสายกรุงเทพถึงนครราชสีมา เริ่มงานการสร้างทางรถไฟสายนี้ในปลายปีพุทธศักราช 2434 และในเวลา 5 ปีก็ก่อสร้างเสร็จไปในบางส่วน คือเส้นทางระหว่างกรุงเทพถึงอยุธยา รวมระยะทางทั้งสิ้น 71 กิโลเมตร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้เสด็จมาประกอบพระราชพิธี การเดินรถไฟในเส้นทางช่วงนี้ เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2439 จึงถือเป็นวันกำเนิดของกิจการรถไฟแห่งประเทศไทย ในวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2436 เกิดการรบที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์รศ112 หรือกรณีพิพาทไทยฝรั่งเศสรศ112 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อกองทัพฝรั่งเศสส่งเรือรบสองลำ คือเรือแองกอร์สตอง และเรือโกแม โดยมีเรือสินค้า JBC เป็นเรือนำร่อง ลุกล้ำฝ่าสันดอนปากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามา หมู่ปืนใหญ่ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า และหมู่เรือรบซึ่งเป็นแนวป้องกันของไทย ได้ผิวสกัดถูกเรือสินค้าเสียหาย เรือรบของฝรั่งเศสจึงยิงตอบโต้ โดนเรือมงกุฎราชกุมารของไทยเสียหาย และทหารไทยเสียชีวิต 8 นาย และบาดเจ็บอีก 40 นาย ส่วนทหารฝรั่งเศสเสียชีวิต 3 นาย และบาดเจ็บอีก 3 นาย จากนั้นเรือรบฝรั่งเศสทั้งสองก็แล่นฝ่าเข้ามาที่สถานกงสุลฝรั่งเศสที่ถนนเจริญกรุง ผลจากการปะทะในครั้งนี้ ฝรั่งเศสได้บังคับให้สยามลงนามสนธิสัญญาสันติภาพ ในวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2436 สนธิสัญญาฉบับดังกล่าวกำหนดให้สยามชดใช้ค่าเสียหายให้กับฝรั่งเศสเป็นจำนวนเงิน 3 ล้านฟรังก์ รวมทั้งบังคับให้รัฐบาลสยาม ยอมสละดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ตลอดจนเกาะแก่งในแม่น้ำโขง ทั้งหมดเป็นพื้นที่ 143,000 ตารางกิโลเมตร และฝรั่งเศสได้ยึดเมืองจันทบุรีไว้ในอารักขานานกว่า 10 ปี จนกว่าสยามจะชดใช้ค่าเสียหายนั้นครบ ในปีพุทธศักราช 2439 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการจัดทำงบประมาณแผ่นดินขึ้นเป็นครั้งแรก อันเป็นแบบฉบับที่ต้องทำงบประมาณแผ่นดินสืบมาทุกปี การทำงบประมาณแผ่นดิน เกิดจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงวางแผนปฏิรูปการปกครองแล้ว ก็ได้ทรงวางระเบียบกิจการคลังใหม่ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นในปีพุทธศักราช 2416 เพื่อเก็บรายได้ภาษีอากรของแผ่นดินมารวมไว้ในที่แห่งเดียวกัน ต่อมาจึงยกเป็นกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ มีเสนาบดีประจำการต่างหากในปีพุทธศักราช 2435 การภาษีอากรก็ได้ทรงปรับปรุงใหม่ โดยแต่งตั้งข้าหลวงการคลังไปประจำทุกจังหวัด และทุกมณฑลเพื่อทำหน้าที่เก็บภาษีอากรจากราษฎรโดยตรง แล้วรวบรวมทั้งหมดส่งมารวมไว้ณกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ในปีพุทธศักราช 2440 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งแรก โดยประเทศที่ได้รับการเสด็จประพาสคือ ประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส เดนมาร์ก สวีเดน เบลเยียม อิตาลี ฮังการี สเปน ออสเตรีย เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ อียิปต์ และเยอรมัน ทั้งนี้มีเหตุผลอยู่หลายประการในการเสด็จประพาสในครั้งนี้ คือเพื่อสัมพันธไมตรีกับประเทศมหาอำนาจ และร่วมปรึกษาหารือในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ซึ่งในขณะนั้นมีปัญหาการสู้รบกันอยู่ การเสด็จประพาสของพระองค์ในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ และสมพระเกียรติของพระมหากษัตริย์ไทย ในปีพุทธศักราช 2443 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงยกเลิกหัวเมืองเอก โท ตรี จัตวา และยกเลิกหัวเมืองประเทศราช โดยจัดการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล แบบแบ่งเขตการปกครองเป็นมณฑล เมือง อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ซึ่งขึ้นตรงต่อกระทรวงมหาดไทย เป็นการรวมอำนาจตามหัวเมืองเข้าสู่ราชธานี ในปีพุทธศักราช 2417 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกาศใช้ตั๋วกระดาษ ราคา1 อัฐเพื่อใช้แทนเงินเหรียญกษาปณ์ที่ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า อัฐกระดาษที่ใช้เรียกขานกันในหมู่ประชาชน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2442 ทรงอนุญาตให้ธนาคารต่างประเทศที่เข้ามาเปิดสาขาดำเนินงานในไทย คือธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ ธนาคารชาร์เตอร์แห่งอินเดีย ออสเตรีย และจีน ธนาคารแห่งอินโดจีน ให้สามารถออกธนบัตรของตัวเองได้ เรียกว่า แบงก์โน้ต หรือแบงก์ นับว่าเป็นบัตรธนาคารรุ่นแรกๆ ที่มีใช้ในประเทศไทย จนถึงวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2445 จึงทรงให้ยกเลิก และประกาศใช้ธนบัตรแบบแรกของประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2448 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้พระราชทานดำริในการกระจายอำนาจแก่ท้องถิ่นขึ้น โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศใช้พระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพรศ. 116 ขึ้น จากการที่ทรงมอบหมายให้ไปศึกษาดูงานการปกครองในแถบประเทศพม่า มาลายู ยุโรป และได้เริ่มนำมาทดลองใช้เพื่อเป็นการศึกษาในกรุงเทพมหานคร โดยสุขาภิบาลนี้จะทำหน้าที่ทำลายขยะมูลฝอย จัดเก็บของเสียจากการขับถ่ายของประชาชนทั่วไป จัดการมิให้ต่อไปภายหน้ามีการปลูกสร้างหรือซ่อมโรงเรือนที่เป็นเหตุให้เกิดโรคหรือขนย้ายสิ่งโสโครก และทั้งนี้ตำบลท่าฉลอมจึงถูกยกฐานะเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอม ซึ่งเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศไทย การเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2450 ทรงมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ เพื่อรักษาพระอาการประชวรเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ และพระวักกะ หรือไต และเพื่อเจรจาราชการบ้านเมืองกับชาติตะวันตกต่างๆ ทั้งเรื่องไฟภาพนอกอาณาเขต ด้วยในขณะนั้นประเทศในแถบอินโดจีนได้รับการรุกรานจากประเทศมหาอำนาจได้โดยง่าย รวมถึงประเทศไทยก็กำลังต้องเผชิญกับภาวะนี้อยู่เช่นกัน และด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกลของพระองค์ในการนี้ พระองค์จึงตั้งพระทัยที่จะเสด็จประพาสยุโรปเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศมหาอำนาจเหล่านั้น ในปีพุทธศักราช 2452 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ประกาศพระราชโองการ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมสุขาภิบาลจัดการที่จะนำน้ำมาใช้ในพระนคร ตามแบบอย่างที่สมควรแก่ภูมิประเทศ โดยการที่จะต้องทำนั้นคือ 1. ให้ตั้งทำที่ขังน้ำที่คลองเชียงราก แขวงเมืองปทุมธานี อันเป็นที่พ้นเขตน้ำเค็มขึ้นทุกฤดูกาล 2. ให้ขุดคลองแยกจากที่ขังน้ำนั้น เป็นทางลงมาถึงริมคลองสามเสนฝั่งเหนือ แนวทางรถ 3. ตั้งโรงสูบขึ้น ณ ตำบลนั้น สูบน้ำขึ้นขังยังที่เกรอะกองตามวิธีให้น้ำสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากสิ่งซึ่งเป็นเชื้อโรค แล้วนำจำหน่ายน้ำไปยังที่ต่างๆ ตามควรแก่ท้องที่ของเขตพระนคร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เรียกตามภาษาสันสกฤตเพื่อจะให้เป็นคำสั้นๆว่า การประปา และในวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตด้วยโรควักกะ หรือไต ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต รวมพระชนมพรรษาได้ 57 พรรษา ทั้งนี้รัฐบาลได้จัดให้วันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันปิยมหาราช และเป็นวันหยุดราชการ
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆนะคะ